อย่างนี้เลยเหรออย่างนี้เลยเหรอ
โคตรฮาเลยท่านผู้ชม อวยพรวันเกิดแบบใหม่
อวยพรวันเกิด
น้องน้องแนทมากำลังจะเฮียหมูกำลังจะสัมภาษณ์
พูดอะไรไหม
ขวัญใจน้องแนทมา
มันเข้าไปใช่ไหมมันได้ยินใช่ไหม
ก็เลยเกิดภาพอวยพรกันแบบนี้นะครับ
โอเค ขอให้พี่สุขีสุขังสุขลังสุขลูสิ่งไหนที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปสิ่งไหนที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์นะคะให้มีแต่ความสุขในชีวิตนะคะเจริญก้าวหน้าสาธุ
อ่าอย่าดึงเอา
ขอบคุณค่ะ
โอ้
วันจันทร์เดี๋ยวเจอกันงานหน้า
เอาต่อต่อต่อ
ต่อต่อต่อ
อ่า เอานะครับก็ที่นัดมานะวันเกิดเมื่อกี้อวยพรเขาไว้ว่ายังไง
ค่ะ วันเกิด อวยพรแบบแจ๋วๆไปแล้ว
อ่าอวยพรแจ๋วๆนะ เออเราวันนี้เราอยู่กับวันนี้เราอยู่กับ
ค่ะ นางร้ายขวัญใจลูกอ่างทองนะคะ
นี่นะขวัญใจ
หรือในนามบ้านลมของนุ่นเนตร
อ่าวันนี้เป็นไงบ้างได้มาออกงานกับ อ่าลุงลูกลุงฟ้ากฤษดาแล้วก็นุ่นเนตรชนก
สนุกค่ะสนุกเหมือนเดิมเลยทุกคนเป็นกันเองกันหมดเล่นง่ายสบายมากยังไงก็ได้
วันนี้ วันนี้มีชุดใหม่อีกแล้ว
<laughs> ชุดนกเขากงไง
อ่านกเขาจุกรุก
กลัวเบื่อกลัวเบื่อไงเลยหาอะไรมาเล่น
ก็ได้ไอเดียมาจากไหนเนี่ยนกกรงหัวจุกเนี่ย
โอ้โหขวัญแต่งสารพัดเลย
คิด แล้วเป็นยังไงบ้างวันนี้แฟนคลับแบบโอ้โหล้นวัดวัดแตกเป็นไงบ้าง
น่ารักมาก
อ่ะ
ทุกคนแบบโอ้โหซื้อของมาให้ไม่เคยได้ของกินแบบได้ของขวัญของฝากขนาดนี้เลย
เอาเอาอันดับแรกก่อนเห็นเห็นผู้ชมแบบล้นไปถึงนู่นอ่ะเก้าอี้เต็มหมด่เป็นยังไงบ้าง
ใช ตื่นเต้นออกมาแบบเราไม่เคยแบบแล้วออกมาแบบพี่ๆช่วยกันกรี๊ดช่วยกันแบบ
อ่า
ผมชื่นใจอ่ะหายเหนื่อยอะไรเงี้ย
เป็นอะไรแต่เสียงกรี๊ดหนักมากเออ
<laughs>
เอาแล้วตอนจบล่ะคิวไม่ว่างเลยขวัญใจเนี่ยขนาดจะเข้าไปโอ้โหต่อแถวยาวเลย
ขอบคุณค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูบ้านลมเนาะ
อ่า
ใช่
รู้สึกว่า ตอนนี้ ครองใจแฟนคลับไปแล้วนะ
โอ้ย
ช่วงนี้คนมาเยอะมากเลย
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้อวยพร เน็ตไปแล้วใช่ไหมขออวยพรผ่านช่องแบบจริงจังอีกรอบหนึ่ง
ใช่ โอ้ ขอให้ ช่องของพี่นะคะมีแต่ความแบบสิ่งดีๆนะคะมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะคะแล้วก็ขอให้ก้าวหน้าไปด้วยกันเนาะขอให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนาน
อ่า ช่วงนี้ก็เฮียหมูนะช่อง Star Variety Channel ตามถ่าย่น้องนุ่น
ๆนี ใช
ต่อไปต้องถ่ายน้องขวัญใจ
่ สำคัญสุดเลยคือขอให้เฮียหมูนี่ต้องหล่อแบบนี้ตลอดไปนะห้ามแก่ห้ามเจ็บห้ามป่วย
โอ้โห ขอบคุณครับแล้วเป็นไงวันนี้เพื่อนเป็นไงเพื่อนเราเพื่อนเราวันนี้
<laughs> นี
ดำดงโฉมใหม่
่ น่ารัก
เพราะว่าวันนี้มีปรับมุกอีก
ค่ะ
ปรับมุกเอามีแม่น้ำหนึ่งออกด้วย
ค่อยๆ ปรับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนไปเนาะ
อ่าปรับเปลี่ยนไปเรื่อย
จะได้สนุกไปด้วยกันใช่
ดูกี่รอบก็ไม่เบื่อ
ใช่ค่ะพี่
เอาเล่าเรื่องดำดงวันนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างเราเราเล่นอยู่
ก็ตลกกันเลยพี่
อยู่หลังเวทีขำไหม
ขำเรานัดกันเองแล้วก็ขำเหมือนกันแบบเออ
เราขำกันเองนะ
สนุกดี
ชอบชอบตอนไหน
ชอบตอนไหน
อ่า
ชอบที่สุดก็ฮีฮีนี่แหละเราชอบฮีฮี
ฉากไหน เออเออพูดถึงตะป้อหน่อย
ไมเคิล
วันนี้วันนี้ตะป้อก็เปลี่ยนชุดแบบโอ้โห
โอ้ นี่ก็ชุดเยอะเหมือนกันปอแปะสารพัดเลยชุด
ชุ <laughs> ดเยอะ เออนะแล้วก็เพื่อนนี่ก็
ดูไปเรื่อย
ทำไมเราจะดึงเพื่อนมาได้กำลังยุ่งอยู่
ๆโอ้ อยู่กับ เอฟซีอยู่
ไปสัมภาษณ์กันมาเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวรอรอรอก่อน
พี่เดินเดินเข้าเลยเดินเข้าเลยเดินเข้าไปเลยสัมภาษณ์วันนี้ขอสัมภาษณ์ดาราอย่างนี้สัมภาษณ์ดาราถือเข้าไปเลย เข้าไปเลย นิดเดียวนิดเดียวพิธีกรสาวไม่ใช่อันนี้พิธีกรสาวพิธีกรสาวสัมภาษณ์เลย
พิธีกร
พิธีกร
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ดีใจค่ะ
สนุกไหม
สนุกค่ะ
เป็นไปได้อยากจะเล่นคู่กันไปนานๆไหมคะ
ก็ถ้ามันหนีไปไหนไม่พ้นก็ต้องอย่างนั้น
อ่า จบนะคะดิว <laughs>
ถามเขาหน่อยวันนี้ดำดงเป็นไงบ้างเปลี่ยนเพิ่มมุกเข้าไป
สนุกไหม
เพิ่มเพิ่มมุกเข้าไปเป็นไงบ้างมีแม่น้ำหนึ่งลงโอ่งด้วย
ก็ เพิ่ม อ๋อ
หรอ ไม่ได้ออกมาดู
ใช่ใช่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ก็ เอ่อคิดอะไรกันออกก็เอาตามนั้น
อืม
มีอะไรจะเมาเพื่อนไหมเห็นแบบใส่กันตลอดเลยมีอะไรแรงไปไหมแรงไปไหมหรือ
เออ
ไม่อ่ะมัน
ว่าหรือว่าเป็นเป็นเรื่องปกติแล้ว
เป็นเรื่องปกติมากๆ โอ้
โอ้ โอ้นี่เอาจะเอาละ
เริ่มจะหยุมแล้ว ใครก็ได้ช่วยที
ไอ้หยุมชอบอยู่เหมือนกันอ่ะชอบอยู่เหมือนกันอ่ะ นี่ นี่
มีน่ากลัวขึ้นทุกวันนู่นนี่
พูด
<laughs> จะให้พูดอะไร
พิธีกรไง
มีอะไรจะพูดถึงเพื่อนไหมอ่าซึ้งๆหน่อย
ซึ้งๆด้วย
เอาซึ้งเอาซึ้งลองซึ้งบ้าง
โห
ก็
ชีวิตเนี่ยสามสิบปี
เอาไม่ซึ้งดีกว่าอ่ะอ่ะลองแบบไม่ซึ้ง
สามสิบปีนะ ที่เป็นเพื่อนกันมานะ เท่าอายุเลย
อืม
สามสิบปีเป็นเป็นเพื่อนกันสามสิบปี
ไม่เคยมี ใช่ค่ะ
จำความได้กันเนาะ ก็อยู่ด้วยกันมาตลอดใช่พี่
ใช่จำความได้ก็อยู่ด้วยกันมาตลอด
แล้วแล้วแล้วคิดยังไงตอนนี้เราก็ดังมีแฟนคลับเนี่ยล้นเลย
โอ้
เป็นแบบว่า
ดีใจกับพี่
เออ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเฮียหมู
ขอบคุณ
อ่า
ด้วยนะ ที่แบบว่าติดตามแล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้พวกเราอย่างดี
ใช่
อ่าขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
อยู่ด้วยกันแบบนี้นาน
ขอบคุณทุกคนนะอ้าวกลับบ้านพักผ่อนสวัสดีคร
ๆโอเคัค่ะ
บ อ่าถ่ายภาพภาพเป็นภาพปกหน่อยหนึ่งสองทำตรงนี้ทำนี้นี้ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเลิศอ่าอันนี้ให้เป็นพิธีกรจำเป็น
ขอบคุณนะครับ เฮียพรุ่งนี้ไปปะเนี่ยพูดไป
ไปไปตามตามขอบคุณครับอ่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับนี่นะฮะอันนี้เป็นคลิปพิเศษนะฮะให้ขวัญใจไปสัมภาษณ์น้องนุ่นนะฮะโอ้ขอบคุณนะครับท่านผู้ชม